จองก็ได้ ผมว่าน่าจะอยู่ในจองนั้นในรั้วนี่ ที่ซึ่งก็พอแกเดินแล้วมันน่าจะน้ำดูลงมาซึ่งก็นี่แต่ว่าก็ไปเล่นน้ำไปกินข้าว ไปเล่นน้ำ
อืม ปกติก่อนหน้านี้น้องเขาชอบเล่นน้ำตรงนั้นไหมครับ
ก็ถึงงั้นไม่ น่าจะไปเล่นน้ำ แต่ช่วงก่อนโควิดโน่เวลามีน้ำตกได้เวลาแดดร้อนๆอะไรก็ไปเล่นกันแถวไว้อยู่แต่มันมีไร่น้ำตก ก็ไปเล่นกันบ่อยนะ
ที่ฝายนั้นด้วยใช่ไหมครับ
เด็กฝ้ายยังไม่แน่ใจ ว่าก็ไปเล่นบ่อยไหม
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก็ไปเล่นบ่อยไหมต้องตามเพื่อนที่อยู่ที่เวลาเขาเที่ยวมันต้องตามไงพออยู่เพราะมันทำงานตลอดไม่เคยไม่ค่อยได้เที่ยวถ้าไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเล่ได้ไปกินข้าว ไปน้ำนี่น้ำตกกับมันก็เคยไปแต่ก่อนแต่นานแหละ นาน
ก่อนเกิดเหตุนี้น้องเขาบอกว่าจะไปไหนครับ
ไม่ก่อนไปนี้นั้นผมไม่อยู่ผมมาประมาณนั้น20 วัน
อืม
ไม่พบกัน20 วันถึงมาพบเด็กว่าตอนนั้นเขา แต่คือมันก็มาอยู่กับยากับเพื่อนกับน้อง
อ๋อ
อะไรมีน้องบ่าวอยู่คนหนึ่ง
ก็คือห่างกัน20 วันแล้วก็
ครับ
น้องเขาก็ไปเล่นน้ำเลยไม่ได้เจอ
ก็คือเขาก็ไป โน่นไปนี่คือเรื่องของเขานะคือไม่พบคือไม่พบกับผม20
อืม
วันเลยวันที่11
อืม อืม
วันเสาร์ที่กลางเดือน
อืม
มันรับจากกูวันเสาร์
อืม
มันจะมาอยู่ผมตลอดนะ แต่มันรับกับจากกูวันเสาร์น่าจะวันที่11ใช่ไหม
อืม
ตามเพื่อน ซึ่งมันก็มาอยู่กับน้องกับเพื่อนนั่น
อืม
คือโยบยา
อืม
ก็มีบ้านอยู่นี่นะซึ่งก็กับเสียตีอยู่ประจำมัน ประมาณอาทิตย์ที่อาทิตย์โล
อืม
ซึ่งบ้านก็อยู่ข้างล่างนี้แหละเชื่อพยายามนำตกโน่นก็ไม่ไกลคือเขาไปเที่ยวไปกินข้าวเนี่ย ไปตั้งข้าวกินแล้วก็ไปเล่นน้ำเนี่ย แต่ที่จริงก็น่าจะมีคนน้ำนะว่านายลงเล่นน้ำ ผมเคยพาลูกพาแล้วไปกินข้าวกันที่งานแถวเหล็กช่วงแรง ช่วงแรงมันจะมีใจอาร์ตซึ่งน้ำมันน้อย คือน้ำมันเคลื่อนมันก็ลงเบาๆแต่นี้น้ำมันแรงดูพ้นก็คือมันธรรมดา น้ำมันแรงขึ้น แต่ว่า ที่ร้านก็ดีก็ช่วย เขาก็ช่วยดูแลทุกอย่างช่วยให้ความสะดวกกับเรากับคนที่ไปช่วยทุกอย่าง ที่ร้านก็ดีมาก ซึ่งเราช่วยเหลือทำบุญมาพันกันเลยขึ้น
อืม
ให้ทำบุญมาพันกัน
อืม ถึง ลุงทราบเรื่องได้ไงครับ
แม่ทูบอก
อืม
แม่ทูบอกว่า บ่ายโมง ปานที่ต้องเรื่องว่าทีนึงนะแม่ทูบอกก็มา กับลุงช่วยละมากับคนดำน้ำคนแรกเลย ช่วยลุงไปเพิ่งก็ดึงเชือกลงไปเฉยๆ
อืม
ไปเอาตีนเกี้ยเลยกลางปูน ซึ่งก็พอทหารมาก็ลุงไปกลางหลังกับทหาร ลุงไปกลางหลังเลย
อืม
แต่ว่าเนี่ยคุยกับนักประดาน้ำมันก็ว่าน่าจะอยู่ซึ่งนี้ ซึ่งเราก็ต้องใช้ว่าน่าจะอยู่นั้นพอน้ำมันดึงไหม
อืม
ก็คนที่เขามาเหตุการณ์คนที่ร้านนั้นก็ว่าน้ำมันดึงก้าไปห้าข้างในก้าไปห้าไฟ น้ำดึงก้าไปห้าไฟ
อืมครับแล้วก่อนเกิด อืม แล้วตอนนั้นเป็นยังไงครับ เราได้ลงเล่นน้ำหรือยังตอนที่สั่งข้าว
ตอนแรกผู้เสียหายยังไม่ลงทีครับผมลงคนเดียวครับพอกินข้าวเสร็จก็ลงตามกันไปครับ
อืม อืม แล้ว มีพนักงานเขาทักว่ายังไงครับ
มีแบบว่ามีน้องก็มานั่งอยู่ด้วยครับทีนี้พนักงานทักน้องก็บอกว่าเพื่อนน้องไม่มีหัวแล้ว ทีนี้ผมก็ไม่มีใครได้ยินครับน้องเขาก็ได้ยินไม่ชัดเจนครับ ลงเล่นน้ำทีนี้พอน้องก็เสียพนักงานเดินมาบอกครับ
อืม
บอกว่า พี่ทักน้องก็แล้วว่าน้องไม่มีหัวครับ
อืม อืม เดี๋ยวหลังแล้วตอนนี้เรายังแบบยังตกใจกับเหตุการณ์นี้อยู่ไหม
คงตกใจอยู่ครับ
ปกติก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดใช่ไหมคะ
ครับ
เพื่อนเป็นคนยังไงคะ
เป็นคนแบบเงียบๆครับ
เพราะที่ว่าขาเราจะสัมผัสได้ว่า เป็นขาเลยหยิบขึ้นมาดูเพื่อนอยู่ข้างขวาผมอยู่ข้างซ้ายซึ่งขึ้นมาดูผมว่ากำลังจะกลับการยุติมัน ประมาณ 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มนะครับตอนนั้น ง่ายยุติ ตัวนักดำที่ไม่ต้องดำต่อเนื่องใช่ไหม
อืม
ก็กันเลยไหมก็กันถึงอาจารย์อยู่จุด1 2 3 4 5คน ยืนซึ่ง พวกมันยืนมองขึ้นนะมากินตัวน้ำทำไม หยิบขึ้นซึ่งเรามันยึดน้ำคนดี ตบมาติดที่เราเลยจะรอมันเองน้ำไปซึ่งเราไปเองไปข้าง ไปต้องไป ไม่
กระแสน้ำมันแรง
คือก็เกี่ยวกับการนี้ครับเขาเล่นนอกกันนะครับ
เก็บมวลก็ไปเลย
ตุ่มเล็กมันจะมีแบบนี้คนนี้สอนมันเป็นอาบันเขา
อืม
แต่ไม่เยอะ ถ้าไปทีมเล็กไม่รู้ทีมเล็กกับกำเลยไปเพื่อไปแต่งตัวต๊อบนี่ก็ว่า จะทดของทีมไม่รู้มันกลมนี่ยังไงกับทีก็ไปแต่งไม่พอแต่ถ้าไม่พบผมพุ่มมาวางครับพุ่มกับขัดกันไปต้นกว่า นะครับเพราะว่ามันมีฝ่ายทั้ง3ฝ่าย และก็ผู้นำในท้องถิ่นก็ช่วยกันเปิดประตูฝ่ายที่3เพราะว่าให้น้ำประตูฝ่ายที่3แรงกว่าเพื่อนครับแล้วก็จะรอกับ1กับ2เพื่อให้นักกู้ภัย เข้าทำการค้นหาดูทั้ง1และ2ครับ เพื่อเข้าไปก็เข้าไปไม่เจอ เป็นครั้งสุดท้ายนะครั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวทีมจัดการยุติแล้วครับเพราะว่าใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมงครับก็12ชั่วโมง
อืม
มายืนกันประมาณอยู่ในทีมประมาณ 2-3 คนครับ มายืนคุยเรื่องการวางแผนแต่มาเจอศพน้องอยู่ข้างๆในการที่น้ำไหลผ่าน มันเป็นขา ยืนสองคนครับถึงเท้าไม่เกี่ยว
อืม
แล้วก็ถามกันว่าเท้าใครเพราะว่าดู เป็นตาของผู้เสียชีวิตครับเลยนำศพขึ้นมา
อืม ความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงครับ
ความรู้สึกครับผมก็ ดีใจนะครับที่ว่า ได้ช่วยเหลือเพราะว่า ผมก็ตกใจอยู่ ว่าเป็นเท้าของใครเพราะว่าถามอยู่คนในทีมอยู่ ดีที่ว่าก็ดีใจนะครับที่ได้พาน้อง ได้เจอน้องครับ
หมายเขาก็อยากเกี่ยวกับขาเราเลย
ครับ ขาสองข้าง ของผมมาติดอยู่ข้างซ้ายของเพื่อนมาติดอยู่ข้างขวาครับถามกันดูว่าเป็นเท้าของใคร
อืม
ครับศพของน้องผู้เสียชีวิต เคยมีนะครับที่นั่นเคยมี ผู้ ครับไม่ว่าผู้เสียชีวิต สัก2-3ครั้งแล้วด้วยครับผู้เสียชีวิต
ที่บริเวณตรงนั้นนะครับ
กับบริเวณฝายกั้นน้ำเลยครับ
อืม
ประมาณ2-3 ครั้งครับฝายกั้นนะ
อืมนานหรือยังครับ
ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณ2-3 ปีได้
อืมแล้ว
ครั้งนี้ด้วยกระแสน้ำครับ ปริมาณน้ำฝนครับ เพราะว่าน้องผู้เสียชีวิตก็ไปกับเพื่อนไปเล่นน้ำ น้อง ครั้งนี้น้องก็จมน้ำด้วยนะครับที่ฝ่ายที่3แต่เพื่อนช่วยได้ แต่ไม่รู้โดนจิตเป็นใจอะไรที่น้องมาเล่นฝ่าย ที่1แต่เพื่อนก็ช่วยได้นะ เพื่อนก็พากลับไปแต่ไปเจอกระแสน้ำวนครับ
อืม
ก็เลยให้กระแสน้ำวน น้ำมันก็เลยดูดลงไป ที่ฝายด้านล่างเป็นกระแสน้ำวนทั้ง3ฝ่ายเลยครับ
อืม
ก็เลยชะลอนะครับช่วงนั้นที่เจ้าหน้าที่เขาตัดเพราะว่าชะลอมาฝ่ายที่3ให้ น้ำมันแรงกว่าเพื่อน แล้วก็1กับ2มันชะลอแต่ไกลทีมก็ไปค้นหา ก็ค้นหาใต้ฝายครับมันเป็นฝายอยู่ เข้าไปดูว่ามีอะไรติดเห็นน้องว่าติดยังไงเป็นก้อนหินมันเป็นเหมือนตะปานเป่าครับตะปานเป่า แท่งเลเยอร์ หิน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  แล้วก็ ทีมไปยืนตรงนะครับแท่งไอ้แท่งเลเยอร์ครับยืนผมก็ยืนอยู่ ที่เรานักดำสองคนเข้าไปดู ออกมาแล้วก็มารวมทีมกันใหม่ จุดระหว่างรวมทีมกับฝายประมาณ50 เมตร ยืนแล้วก็ขาน้องเขามาเกี่ยว